ครับพี่น้องคลิปนี้สิพาเบิ่งตีเข่าครับ สิพาไปเบิ่งตีเข่าครับดีเจร่วมครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนครับต่างๆครับ คลิปนี้ไปเบิ่งตีเข่านะครับเด้อ เนาะ เอาตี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 อนุรักษ์อีสานตีเข่า พี่น้องครับมาเบิ่งคลิปตีเข่า สมัยโบราณแต่เก่าครับ มีตังมีขวานครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งตีเข่าเด้อ มีแต่ประเทศลาวแต่ก่อนครับบัดนี้มีประเทศไทยตีเข่าให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แม่ป้าเทียนกำลังตีเข่าครับโอ้ยมีตังมีแนวฟาดเข่าสมัยเก่าโบราณ โอ้ พูนครับ ตีเข่า เอาเบิ่ง การ ทำหน้าสมัยก่อนครับว่ามีดอกรถเกี่ยวขึ้นเสมอตั้งอนุรักษ์ไว้พูน พูนกองเพียงนอนเพียงตีเขาครับนั่นสัตว์โคนเพียงก็คือครับพี่น้อง โอ้ เอาเบิ่งยากเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องทั้งกรุงเทพกรุงไทย เบิ่งเอาตีเขาอยู่ตอนนี้ เอาตีเบิ่งคูณ เออ นั่นตีเขาครับพี่น้อง สมัยโบราณ แต่พอแต่แม่เฮาเฮ็ดให้ใส่หน้าบ่มีรถเกี่ยวเด้อครับเด้อ นี่คือคลิปตีเขาครับ นั่น ตั้งก็ได้มาเก็บไปจะใช้ย่ำได้บุนี่ เอา คน คน เออ นี่พี่น้องยุ่งเทพกรุงไทยครับ ตีเขาครับ ติดตามครับช่องดีเจร่วมพี่น้องครับติดตามหลายครับตอนนี้ครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง หลายหม่องหลายบอนครับเอาซ้ำดีครับพี่น้องครับนี่คือคลิปตีเขาครับ